สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเลขวิ่งล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรที่อาจารย์จะสอนต่อไปนี้นะคะ จะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างมาก่อนนะคะ เอ่อจากสูตรเลขวิ่งนะคะ อาจารย์จะปรับมาเป็นสูตรเด่นล่างนะเพราะว่ามันพร้อมปรับได้ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อาจารย์เคยนำเสนอไปนะคะ แล้วก็พักไปด้วยกันทั้งหมดสองงวด งวดนี้อาจารย์จะลองนำเสนอสูตรนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง อ่าจะเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ อาจารย์จะปรับมาเป็นเด่นล่างนะคะ จากวิ่งก็คือตัวเดียว เด่นก็คือสองตัว เพราะฉะนั้นจะปรับมาเป็นสองตัว แล้วเรามาวิเคราะห์กันท้ายคลิปว่าสำหรับงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ ตามนี้เลย เราจะใช้หมื่นบวกหน่วยบนคูณด้วยสอง บวกสิบล่างคูณสาม บวกหน่วยล่าง บวกร้อยครั้งที่หนึ่ง บวกสิบครั้งที่หนึ่งคูณสอง แล้วก็บวกกับร้อยครั้งที่สองคูณด้วยสาม บวกสิบครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สอง บวกหน่วยครั้งที่สาม บวกสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสี่นะ ทำแบบนี้ทุกงวดเลย ตามนี้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกเก้าหนึ่ง อาจารย์จะเปิดใบตรวจมาที่เก้าหนึ่ง มาดูนะคะ เก้าหนึ่ง ตรงนี้เราจะย้อนไปหนึ่งงวด ย้อนงวดที่ออก สามเก้าสอง แล้วก็ศูนย์หก มาคำนวณตัวสูตร สูตรค่อนข้างยาวหน่อยนะ ลองแกะดูสักงวดหนึ่งก่อนเนาะ หมื่นก็คือศูนย์ หน่วยบนสอง สองเป็นสี่ สิบล่างศูนย์ คูณสามก็ได้ศูนย์ หน่วยล่างเลขหก ร้อยครั้งที่หนึ่งเลขสอง สิบครั้งที่หนึ่ง สี่ สอง แปด ร้อยครั้งที่สอง ศูนย์ คูณสามได้ศูนย์ สิบครั้งที่สองเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่สองเลขเจ็ด แล้วก็หน่วยครั้งที่สามเลขเก้า ตัวสุดท้ายสี่คงที่ เอาทั้งหมดนี้บวกกัน ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก นี่เป็นสิบหมดไปนะ ศูนย์ตัดออกไป สองกับแปดเป็นสิบ หนึ่งกับเก้าเป็นสิบ เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะ ตามจริงมันจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะคะ อาจารย์บวกที่สี่ เป็นสูตรเด่นล่าง จากวิ่งล่างเป็นเด่นล่างออกมาที่เก้าหนึ่ง ค่ะ ต่อไปงวดที่สอง อ่ะตัวอย่างลองบวกอีกอันหนึ่งก็ได้เก้าหนึ่งนะ หมื่นสี่ หน่วยบนหกสองสิบสองสิบล่างเก้าสามยี่สิบเจ็ดหน่วยล่างหนึ่ง แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่ง หก สิบครั้งที่หนึ่งแปดสองสิบหกร้อยครั้งที่สองหนึ่งคูณสามได้สามสิบครั้งที่สองหก หน่วยครั้งที่สองเลขเก้าหน่วยครั้งที่สามเลขแปดแล้วก็สี่คงที่ สี่กับสองเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สี่กับหกเป็นสิบ หกกับสามเป็นเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดแปดสองสิบหกหกกับสี่เป็นสิบอ่าเหลือเลขหกตัวนี้ยกมาเลยหกบวกสี่เป็นสิบนะเห็นไหมออกสองหกเนี่ยเลขหกตัวนี้ ถ้าแนวทางของเลขวิ่งจะอยู่ที่ตัวข้างหน้านี้นะ ต่อไปนะ อาจารย์จะเบิ้ลเบิ้ลใหญ่ขึ้นนะ แล้วเรามาดูตัวใหญ่ๆนี่เลย งวดที่สามนะได้ศูนย์กับสี่ออกห้าศูนย์ ต่อไปงวดที่สี่ สามกับเจ็ดออกหกสาม งวดที่ห้าหนึ่งกับห้าออกสามหนึ่ง สังเกตนะมันจะเป็นตัวเดียวก่อนนะตัวแรกๆเนี่ยคือเลขวิ่งนะ ต่อมานะคะ งวดที่หกแปดกับสองออกห้าแปด เนี่ย ต่อไปงวดที่เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะออกเจ็ดเจ็ดอ่ะ มันจะเป็นแนวทางของหลักหน่วยหมดเลยนะหลักหน่วย แล้วมันจะเป็นที่หน่วย สังเกตนะมันมาที่หน่วยหมดตัววิ่งตัวเนี้ยตัวเดียวที่หลักหน่วยเลย ต่อมาหนึ่งกับห้านะ ออกหกหนึ่ง หลักหน่วยอีก อันนี้สูตรเก่าเอามาเล่าใหม่นะคะประมาณนี้ เจ็ดกับหนึ่งออกแปดเจ็ด หลักหน่วยอีกแล้ว นะ ตัวเดียวนะสูตรยากหน่อยแต่เข้าดีนะ ต่อไปเนาะเจ็ดกับหนึ่งออกแปดเจ็ด นะก็หน่วย ขยับขึ้นไปนะคะ เมื่อที่สิบ เจ็ดกับหนึ่งออกสามเจ็ด หน่วย ต่อไปงวดที่สิบเอ็ด สองกับหกออกสองสอง ก็คือหน่วยนะ แล้วพอ งวดต่อมานี่ค่ะ เราคำนวณมาได้ที่เลขหนึ่งออกมาที่ห้าสองนะ ตัวนี้มันก็หลุดไปไม่รู้จะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองหรือหนึ่งบวกสี่เป็นห้าก็พักไว้ก่อนนะมันหลุดนะคะท่านผู้ชมหลุดแล้ว อ่ะหลุดก็พักไป แล้วพอเรามาคำนวณต่ออีกงวดนี้ คำนวณมาได้ที่เลขเจ็ดนะ เลขมันออกหนึ่งหกนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราบวก ถ้าเราบวกเอา หลักหน่วยนะหนึ่งบวกอะไรได้สองหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมได้เลขสองแล้วที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดมันก็ไม่ได้นะ แต่ถ้าเราเอาบวกสี่นะหนึ่งบวกสี่เป็นห้ามันจะย้ายมาเป็นหลักสิบทันทีเลยและอันนี้ก็เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเอาบวกสี่นะบวกสี่ มันจะได้สองงวดนี้กลับคืนมา บวกที่สี่นะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดมันจะย้ายมาจากหลักหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบแต่ถือว่าสูตรก็ยังเป็นสูตรเด่นนะ ยังเข้าอยู่สองงวดนี้เลย ก็กลายมาเป็นหลักสิบนะ โอเคนะคะ จากหน่วยย้ายมาเป็นสิบนี่อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ หน่วยแล้วก็มาเป็นสิบเลยถ้าบวกที่สี่จะเข้าทั้งสองงวดนี้เลย อันนี้เรามาคำนวณต่อของงวดนี้ งวดที่แล้วนะตรงที่ออกหนึ่งหกเป็นหลัก หมื่นเลขสาม หน่วยบนหกสองเป็นสิบสองสิบล่างเลขหนึ่งคูณสามได้สามหน่วยล่างเลขหก ร้อยครั้งที่หนึ่งหก สิบครั้งที่หนึ่งเก้าสองเป็นสิบแปดร้อยครั้งที่สองสามสามเก้า สิบครั้งที่สองสี่หน่วยครั้งที่สองเจ็ดแล้วก็หน่วยครั้งที่สามเลขแปดและอย่าลืมสี่คงที่ บวกกันเลยสามกับสามเป็นหก หก เป็นบวกสองเป็นแปด แปดสองเป็นสิบหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปดแปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สี่กับสี่เป็นแปดแปดสองสิบหกหกกับสี่ก็เป็นสิบได้ศูนย์นะ นี่ เราคำนวณมาแล้วได้ที่เลขศูนย์ ศูนย์เราบวกสี่ได้สี่นะศูนย์บวกสี่เป็นสี่มันออกศูนย์สองมันกลับมาเป็นตัวแรกอีกนะคะ เอฟ ซี ศูนย์งวดที่แล้วนะ ศูนย์แต่ก็มาเป็นตัวแรกแต่ไม่อยู่หน่วยแล้วไม่อยู่สิบนะอยู่สิบหนึ่ง งวดนี้จะอยู่สิบหรือหน่วยก็ช่างนะไม่สนแต่สนที่ว่าเรากลับตัวแค่นั้นเอง ค่ะ เห็นไหม กลับมาอยู่ที่เลขเดิมแล้วก็ยังคงเป็นหลักสิบตัวที่เราปรับเข้ามาเนี่ยที่มันได้หลักสิบมันก็เป็นหลักสิบด้วยนะโอเคเลยเนาะทีนี้เราก็ตามต่อเลยงวดนี้มาคำนวณด้วยกันนะคะ งวดที่สิบห้าเปิดใบตรวจมาที่ศูนย์สองมาดูหลักหมื่นที่เป็นเลขเจ็ด หน่วยบนสองสองสี่ สิบล่างศูนย์คูณสามได้ศูนย์หน่วยล่างเลขสอง แล้วก็ร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขสองสิบครั้งที่หนึ่งเก้าสองสิบแปดร้อยครั้งที่สองเลขแปดสามยี่สิบสี่สิบครั้งที่สองเลขหนึ่ง แล้วก็ หน่วยครั้งที่สองเลขห้า หน่วยครั้งที่สามเลขสองแล้วก็สี่คงที่บวกกันเลย เจ็ดกับสี่เป็นสิบเอ็ด แล้วศูนย์ตัดไปหนึ่งกับสองเป็นสาม สามกับสี่เป็นเจ็ด เป็นบวกสี่เป็นเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นแปดแปดกับสองก็เป็นสิบหมดไปแล้วอันนี้สองกับแปดเป็นสิบหมดไปนะเหลือเลขห้ากับเลขสี่บวกกันได้เก้านะตัวแรกเป็นเลขเก้าเลย เก้า แล้วเราบวกสี่ก็เป็นสิบสามเราได้เก้ากับสามสำหรับงวดนี้อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวที่เป็นเลขเก้ามากกว่าเลขสามนะ เลขเก้านะคะ เพราะเราต้องการแค่สองตัวเราเราคำนึงถึงสูตรอื่นๆด้วยนะเราได้เลขเก้ามาหลายสูตรเลยนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวก็มีเลขเก้าเลขวิ่งตัวเดียวก็มีเลขสี่อาจารย์ก็ชอบเลขเก้านะเลขเก้า แล้วก็อาจจะอยู่ที่สิบหรือจะกลับมาที่หน่วยก็ได้เก้าตัวนี้ จะที่สิบก็ได้ตกแนวทางตรงนี้ หรือจะโยกกลับมาเป็นตัวนี้ก็ได้สับ จากอันนี้หน่วยมาเป็นสิบ อ่างวดนี้เราก็คิดว่ามันจะสิบมันอาจจะมาหน่วยนี่ก็ได้สองตัวนี้แหละ มาตัวไหนก็ได้เราก็แค่กลับตัวเนาะสิบหน่วยนะ แต่เก้าอะไรนะคะเก้า ถ้าเราเอามาจับกับแต้ม อาจารย์นะตามจริงงวดนี้อาจารย์ชอบแต้มห้านะคะแต้มมันจะมี เดี๋ยวนะแต้ม แต้มล่าง แล้วหลักหน่วยงวดนี้ก็ชนที่เลขเก้าเหมือนกันเนาะชนตัวเดียวที่เลขเก้าอ่า แต่เราไม่ต้องสนหลักนะสนเด่นมากกว่า ขอให้ใช้เด่นนะแล้วก็กลับตัวเพียงกดกดหนักกดเบาอะไรอย่างนี้นะ แต้มจะมีห้า หกเจ็ด ศูนย์ แปด แปดนี่ละไว้หน่อยเนาะ แบบนี้ จะมาที่ตัวเก่าไหม กรณีถ้าเป็นเลขเก้ากลับมาอยู่ในล็อกเดิมนะเก้า ก็จะมี เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าเก้า นี่แหละ ตามนี้ แล้วก็ เก้าหกก็กลับเลยหกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งเก้า อ้าวทำไมแปดเก้าสองอัน เก้าแปดเป็นสิบเจ็ดอันนี้เก้าเก้าสิเนาะ เก้าเก้านะเป็นสิบแปด เก้าเก้าไม่ต้องกลับนะใช่ไหม นี่ประมาณนี้ เก้าแล้วมันจะมีห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันติดเก้าอยู่แล้ว มันมันได้หมดทุกตัวอยู่แล้ว บังคับล่างนะ แล้วก็ ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้เนาะเก้าเก้าคือตัวเสริมนี่อาจารย์คิดว่าตัวนี้ก็ น่าจะแค่สำรองเนาะ สำรอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าแปดเก้าเจ็ด มันจะมีชุดหนึ่งนะ ถ้าใครจำได้เนาะชุดที่มันคิดที่คิดว่ามันน่าจะไป คิดว่ามันจะไปไปล่างใช่ไหมงวดที่แล้วเป็นบนงวดนี้เป็นล่าง อาจารย์จำได้นะมันจะจะเป็นตัวนี้นะ หกเก้าชุดนี้แหละ แต่เราก็ต้องกลับตัวเนาะหกเก้าเก้าหก เนี่ยชุดนี้แหละมีอยู่หนึ่งชุด ที่มันจะเป็นล่างบนล่างบนล่างบนนะล่างบนแล้วงวดนี้เป็นบนงวดต่อมาเนี่ยงวดที่เราจะใช้เนี่ยเป็นล่างมันจะมีคู่นี้แหละ คู่นี้แหละ เจ็ดนี่ก็ เก้าเจ็ดเป็นแต้มหกนะแต่มันไม่ใช่แต้มชนนะแต้มชนจะเป็นชุดนี้อันนี้ก็ ทั้งหมดเลยเนาะ วงกลมไว้ก่อน อาจารย์เชียร์นะชุดนี้แล้วกัน ส่วนพวกนี้แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบนะอาจารย์จะไม่ตัดนะมันได้แต้มเอาเอาแต้มมาจับนะ อยู่ที่ว่าคนชอบตัวไหนนี่ ท่านถ้าคำนึงถึงเลขเก้าตัวเดียวนะของอาจารย์จะมีตัวที่มันไม่มาทั้งสี่ทั้งสามเลยนะ แล้วโดยเฉพาะเลขห้านี่จะไม่เดินเลย อันนี้จะมีอยู่ในสูตรสูตรหนึ่งนะครบล่างจะไม่มีแนวทางของเลขสามนะ มันเข้าอยู่ระยะยาวด้วย นั้นก็ มีตัวนี้แหละ เก้าหกหกเก้าอาจารย์ไม่อยากให้ทิ้งนะสำหรับตัวนี้ ฝากช่องนิดนึงนะ Me De Channel โอเค เดี๋ยวลดหน้าจอลงไปให้แคปไว้ก่อน สูตรตามจริงนะมันเข้าของงวดที่แล้วเยอะเลยนะ หลายสูตรเลย หลายสูตรมากเลยที่เข้าของงวดที่แล้ว แล้วก็สูตรที่อาจารย์พักไว้อย่างสูตรเนี้ยเห็นไหม ถ้าเป็นเลขหนึ่งอ่ะหลุดออกห้าสอง ถ้าเป็นเลขเจ็ดก็หนึ่งหกหลุด แต่ถ้าเราปรับมาเอาเก็บไว้ก่อนเนาะ ตัวปรับนี่ เดี๋ยวถ้าเกิดมันเดินเลขสามแล้วก็มาตามดูได้ แต่ถ้ามันไม่เดินก็แล้วไปนะ อาจารย์ขอให้มันงวดนี้มีเลขเก้าตกลงมา จากสูตรที่อาจารย์ชอบด้วยนะ อย่างวางมามาให้ เอฟ ซี ยังได้ไม่ครบเลยเดี๋ยวอาจารย์ไม่ทราบว่าเขียนให้ตรงไหน เดี๋ยวจะเขียนให้ตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวหาก่อน ขออนุญาตหานิดนึงนะ ถ้าหาเจอนะ ถ้าไม่เจอก็กลับมาหน้าเก่า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เวลายังเหลืออยู่นะ จำได้ว่าเขียนให้ นี่แหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะ จะหาเจอไหม รู้สึกจะเว้นเอาไว้ว่าบอกว่ายังไม่ได้คำนวณ แต่ปกติคำนวณแล้วนะ ตอนนี้คำนวณได้เรียบร้อยแล้ว อยู่ไหนล่ะ นี่ไง เจอแล้ว ตรงนี้นะ อยู่ใกล้กันด้วย ใบเดียวเอง นี่ค่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์เบิ้ลกันหน่อย ตรงนี้เนาะ วางมาให้นะคะ ท่านผู้ชม ตรงแนวทางของเลขวิ่ง อันนี้คือของหลักหน่วยเนาะ อันนี้วิ่งนะ อันนี้คือหน่วยเข้าตลอดเลยนะ เมื่อกี้ก็เลขเก้าใช่ไหมที่คำนวณได้เนี่ย คือเก้าใช่ไหม อ่า เลขเก้า ถ้า ถ้าเอาตรงๆเลยใช่ไหม มันก็จะเป็น อ่า หกเก้าเนาะ หกเก้าใช่ไหม หกเก้า เมื่อกี้ที่อาจารย์เขียนให้เนาะ อยู่หน้านี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ไหนล่ะ เนี่ย เก้าหกหกเก้า ใช่ไหม มันสอดคล้องกันนะเนี่ย ศูนย์ ออกศูนย์สอง เก้า ตัวนี้จะมาที่สิบหรือไปที่หน่วย หรือจะเข้าหรือจะหลุดก็ไม่ ก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าถ้ามันมานะ เก้า เนี่ย มันก็มาชนกับสูตรนี้ แล้วอาจารย์เคยเขียนตรงนี้ไว้ให้ ก็คือแนวทางของแปดกับเจ็ดนะ นี่มาสองตัวเลยออกแปดเจ็ด ไหนล่ะ ลดทีเดียวให้หมดนี่เลย นี่ อันนี้อาจารย์สอนไปแล้ว อันนี้นะ แปดกับเจ็ดออกแปดเจ็ดใช่ไหม อืม แล้วก็สี่กับสาม อาจารย์บอกแล้วให้มาวิ่งในสูตรนี้ นี่ตัวนี้เขียนว่าวิ่งไว้นี่ ไม่ได้ให้วิ่งตรงนี้นะ ให้วิ่งในนี้อ่า แล้วก็สี่กับสาม สามเจ็ด สองกับหนึ่งออกสองสอง สองกับหนึ่งออกสองสอง สองกับหนึ่งออกหนึ่งหกนะ อันนี้ศูนย์กับเก้าออกศูนย์สอง อันนี้ปากกาสีม่วงนะ แป๊บหนึ่ง หาก่อน งวดนี้อาจารย์คำนวณให้แล้วนะ เขียนให้เลยตรงนี้เนาะ ศูนย์ ได้ล็อกเดียวกันนะ ศูนย์กับเก้า อ้าว ศูนย์กับเก้า อันนี้ศูนย์กับเก้าไปแล้วศูนย์นะ ออกมาที่ศูนย์สอง อันนี้ศูนย์กับเก้า อาจารย์ก็ขอเชียร์นะ เลขเก้า ซึ่งมาสัมพันธ์กับสูตรตัวนี้เลยนะ หลักหน่วยที่ได้เลขเก้า แล้วเราก็เรียนตรงนี้ด้วย อ้าว หยิบจับลอตเตอรี่มีเปล่าไม่ทราบเนาะ อ่ะ แล้วแต่นะ เลขเก้า แล้วเราเรียนตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้ ให้แล้วนะ ก็คือ เก้ากับสาม กับเมื่อกี้นี้ ศูนย์กับเก้า สีม่วงนะ ให้วิ่งนะ ที่ศูนย์กับเก้า อันเก่าก็ศูนย์กับเก้า มันไปแล้วเลขศูนย์ ครั้งนี้อาจจะเป็นเลขเก้า อืม มาตัวนี้เลย หากันนี่เลย เก้ากับสาม อันนี้ศูนย์กับเก้า อันนี้วิ่ง อ้าว ใครดูตลอดรอดฝั่งได้ตัววิ่งไปนะ ตามนี้เลย วิ่งเก้าเลยเนาะ อ่า ตามนี้ ลดหน้าจอ แคป อ่า ไม่แคปก็จดไว้ก่อน แคปทับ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 กันไว้ถึงเวลา อ้าว อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้หาไม่เจอเนาะ จดไว้ใส่ใส่กระดาษอีกกว่านะ เราจำพวกโบราณเนาะ คนโบราณก็จะต้องจดนะคะ จะจำได้มากกว่า แคปแคปแคปไปลืมหมดเลย คลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ